เอ้ย300โอ้ย 9,500 หยุดว่ะ เอาเรื่องอีกแล้วนะผู้ชม กินเลนมันแจกสักทีนะผม 22,750 นะ super mega คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปไม่แนะนำให้ทำตามทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมวันนี้อยู่ผมบังต๊อดแตกยับกันอีกแล้วนะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกมวิถีแห่งกิเลนนะทุกคนมาเดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้เอาทุนมา 10,000 บาทนะวันนี้เราจะมาซื้อกันหน่อยดีกว่าอ่ะก่อนอื่นไปซื้อ bet เท่าไหร่ดีขอสักต่ำๆก่อนแล้วขอดูเชิงไปก่อนแล้วกันวันนี้ขอซื้อ
Okay.
bet 10เป็น bet แรกแล้วกันนะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาไล่ซื้อนะดูดิ bet ไหนจะมาดีนะตอนนี้เข้ามากี่ตัว4ตัวนะ ยังไง5ตัวว่ะเฮ้ยเปิดมาแจกตาแรกเลยวะเนี่ยยังไงครับผมยังไงโอ้โห6ตัวเลยนะเปิดมาเขาแจก scatter มา6ตัวเลยนะไหนจะได้กี่รอบมาลุ้นกัน เท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่เอ่ยบวกไปบวกไปโอ้โหได้มา10รอบแถมอีกคูณ3นะมายังไงดูดิในรอบแรกของเรายังไม่เข้านะผมตอนนี้อาจจะเกลือได้นะเปิดมาลุ้นกันดีกว่ายังไงเปิดนี้จะกำไรหรือกำหมัด มาหน่อย ยังไม่เข้านะตอนนี้ยังไม่เข้าให้เลยนะมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว 1.5 บาท 1.50 สตางค์โอ้โหหัวจะปวดนะ บวกมา1สปินนะโอ้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยท่านผู้ชมยังไงนะตอนนี้ มาไหมเอ้ยเอาดิเอาดิ32สวยอยู่นะเอ้ยเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาหรือเปล่าอ่ะมาลุ้นกันเท่าไหร่เอ่ยเปิดนี้53 บาทนะมาอีก3ไม้ เฮ้ยบวกอีก1สปินว่ะท่านผู้ชมยังไม่ได้ลงง่ายๆว่ะ มาวันนี้จะกำไรเท่าไหร่ต้องมาลุ้นกันนะผมอ่ะ ยังไง ยังไง ไม่เข้าคูณ13ไม่ว่ะโหตานี้น่าจะไม่ค่อยมาว่ะ น่าจะเกลือนะอ่ะ1ไม้อ้าวเอมาอยู่ครับผม78 บาท มีอีกไหม เอ้ยเคมาได้อยู่เคเขาเข้าให้อยู่10มาไหมโอ้โห10ไหมมานะมาลุ้นกันที่ไม้สุดท้ายที่อะไรจะเข้าไหมบวกอีก1สปินไปโอ้โหยังไม่ให้ลงง่ายๆว่ะท่านผู้ชม มาไหม10โอ้โหไม่เข้า เปิดมาตานี้216 บาทเดี๋ยวขยับ bet กันหน่อย bet 10น่าจะไม่ค่อยมาไปสัก50เลยแล้วกันนะมาดูดิ bet 50จะเข้าไหมลืมเปิดโบอ่ะมายังไงยังไง มา ลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่คูณโอ้โห คูณหนึ่งเดียวเลยอ่ะคูณ3บวก6รอบเองโอ้ยแต่ละรอบของเรารู้สึกท้อแท้ไงก็ไม่รู้นะผู้ชมอ่ะดูดิ bet 50เปิดนี้จะเกลือเปล่าเกลือนี่หมดเลยนะบอกก่อนเกลือนี่แห้งเลยนะมาเปล่า3ไม้หมดหวังนะเริ่มหมดหวังกับกินเลนเอ้ย250 บาทนะสวย ไม่อีกวะ ไม่อีกวะ ขอเปิดเดียวแบบจุกๆได้ไหม เอาบวกไปอีก2 spin ว่ะนะผู้ชม ยังไม่ได้ลงนะยังไม่ได้ลงนะบวกอีก2 spin นะ มาหน่อย มาหน่อยเอ้ยเอาดิเอาดิ2,160ว่ะ
Okay.
เอาดิเฮ้ยมันมาว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยจุกจุกไป จุกจุกไป เปิดนี้จุกจุกไปดีรางวัล super mega เข้ามาแล้วนะผม 3,329 บาทนะฮะโอ้ยเอาดิ มีอีกเปล่ามีอีกหรือเปล่า ไม้สุดท้ายมาไหม มาไหมโอ้โหดึงได้อีกโอ้ยอีก 1,400สวยอยู่นะ อีกโอ้โหมาอีกมาอีก630ได้ไหม โอเคถือว่าโอเคนะเปิดมา รางวัล mega มานะโอ้ยเอาดิ
Okay.
เอาดิกำไรเปิดนี้ได้มา 5,695 บาท เราจัด bet ร้อยเลยดีกว่าท่านผู้ชมจัดซื้อ bet ร้อยไปรอบสุดท้ายแล้วกันนะผมมา ดูดิเปิดนี้ไม่กำไรชิบหายแล้วนะเปิดสุดท้ายแล้วอันนี้ขอเปิดสุดท้ายแล้วกันดูดิ จะมาหรือเปล่า มา ลุ้นกันเปิดสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะท่านผู้ชม มาบวกไป1 spin นะผม ได้มา40เข้าน้อยแต่เข้าอยู่นะจ๊ะเข้าน้อยแต่เข้าอยู่ยังไง มีไหม เอ้ยเอาดิเอาเด้ 1,400มา มีลุ้น มีลุ้นนะเปิดนี้ บวก1 spin มาผม มาคูณ10ไปแล้วล่าสุด มีลุ้นนะบอกเลยว่าเปิดนี้มีลุ้นนะ ยังไง4ไม้ไม้ที่4เข้ามาอยู่200 บาทเฮ้ยเคมาหน่อยตรงนี้ดิตรงอย่างนี้ดิ 5,200ว่ะ เอาดิ เคมาอีก เคเขาเข้าดีจัดๆเลยนะผู้ชมไม่ไหมอุ้ยยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุดเจยังมาอยู่โอ้โหเอาดิเอาดิเอ้ย300โอ้ย 9,500เอาว่าเปิดนี้มันแจกว่ะ เฮ้ย4,200อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่หยุดว่ะคุณไม่หยุดว่ะ เอาเรื่องอีกแล้วนะผู้ชม กินเลนมันแจกสักทีนะผม 22,750 นะ super mega มาดิ เอาดิ อีก3ไม้ยังแจกอยู่เปล่า2ไม้เอ้ย ยังแจกอยู่ยังแจกอยู่เปิดนี้มีแตก 30,000 แน่นอนเลยฮะขอเดาเล่นๆหรือเปล่า เท่าไหร่เอ่ย มาอีก 2,500 บาทก้อนโตไปฮะเบาๆนะท่านผู้ชม อ่ะสวยอยู่ฮะโอ้โห 1,200เฮ้ยขึ้น 30,000 เปล่า มาลุ้นกันที่ไม้สุดท้ายว่าจะขึ้น 30,000 ไหม โอ้ยโอ้ยเอาดิ 31,000ว่ะ เอาดิเปิดนี้มีขึ้น 30,000นะบอกเลยโอ้โห มา สวยอะวันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้บังด้วยวันนี้บังไปก่อนนะทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ